สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ในแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้ก็สามารถไปเอากันได้ที่ Discord นะครับ โอเคสำหรับอันแรกนะครับ จะเป็นการ TP นะครับ เพื่อที่จะเอาเนี่ยพวกการ์ดหรือว่าบล็อกต่างๆนี้ แล้วก็จะมีของ Position ด้วยแนะนำให้เปิดคู่กันนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย ประมาณนี้ อันนี้ auto guard แต่ว่ามีด้านล่างแหละ ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับไอ้ position ตรงนี้มันใช้งานได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะดูบั๊กๆหน่อย แล้วก็จะมีตรง auto play นะครับ ก็คือมันจะเล่นให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น auto claim นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดู auto play นะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นอะไรเลย อันนี้แล้วกัน มันก็จะเล่นให้แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย สามารถไปเอากันได้นะครับที่ Discord นะครับ เวลาเราแพ้มันก็จะกลับมาเล่นให้เราใหม่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ